เรื่องโคตรมหัศจรรย์ของเป๊ป กวาดิโอล่าและแมนเชสเตอร์ซิตี้ทริปเปิลแชมป์สองปีติดต่อกันก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูบอลคลับนิวส์กันด้วยนะครับการคว้าทริปเปิลแชมป์หรือการคว้าสามแชมป์ที่ประกอบด้วยแชมป์ลีกสูงสุดแชมป์บอลถ้วยใหญ่สุดของประเทศและแชมป์ยุโรปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นเดียวมันถือเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับที่จะทำได้เพราะการที่จะทำเช่นนี้ได้ทีมนั้นต้องมีความพร้อมทุกอย่างทั้งกุนซือนักเตะทีมงานสตาฟนักเตะชุดสำรองรวมไปถึงมาตรฐานและหลายๆองค์ประกอบที่จะทำให้คว้าทริปเปิลแชมป์มาได้อย่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลนะครับมีทีมที่คว้าทริปเปิลแชมป์ไปแล้วหลายทีมแต่มีเพียงสโมสรเดียวเท่านั้นครับที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ถึงสองครั้งเป็นทีมแรกของยุโรปที่ทำได้นั่นคือบาร์เซโลนาในปี สองพันแปด ของเป๊ป กวาดิโอลาและปี สองพันสิบสี่ ของหลุยส์เอ็นริเก้แต่ในประวัติศาสตร์การคว้าสามแชมป์ติดต่อกันสองฤดูกาลติดยังไม่เคยมีทีมไหนที่สามารถทำได้ทีมล่าสุดที่คว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาดิโอลาในซีซั่นที่แล้วครับการมาเติมเต็มของเออร์ลิงฮาแลนด์และการปรับแท็กติกของเป๊ปนั้นสามารถพาแมนซิตี้ทะลุเป้าหมายแชมป์ยุโรปและเป็นการคว้าสามแชมป์อีกด้วยแถมในปีนี้นะครับแมนซิตี้ยังสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้ดีกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่ายังอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์ติดต่อกันสองสมัยครับแม้ในลีกจะตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มและมีคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแต่ก็ยังแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดครับสำหรับถ้วย เอฟ เอ คัพก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งอีกเหมือนเคยครับและไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการผ่านลูตันทาวน์เพื่อเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งใครๆมักบอกว่ามันเป็นรายการที่ได้แชมป์ยากที่สุดดูเหมือนว่าในฤดูกาลนี้คู่แข่งที่เต็งที่สุดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นราชาแห่งถ้วยใบนี้อย่างเรอัลมาดริดครับถ้าให้จัดลำดับความยากในการป้องกันแชมป์ใหญ่สามรายการของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้บางทีการเป็นแชมป์ยุโรปอีกสมัยอาจจะเป็นภารกิจที่ลูกทีมของเป๊ป กวาดิโอลาน่าจะทำสำเร็จได้อีกครั้งไม่ได้บอกว่าง่ายนะครับแต่คาดว่าระดับความยากไม่เท่ากับการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกมาตรฐานของเป๊ป กวาดิโอลาสามารถพาทีมเรือใบสีฟ้าเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเป็นอย่างน้อยสามฤดูกาลติดต่อกันและตอนนี้พวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของทัวร์นาเมนต์และถ้าเป๊ปสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในปีนี้เขาจะเป็นกุนซือคนเดียวที่คว้าสามแชมป์ได้ถึงสามครั้งและทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกสี่ฤดูกาลติดเป็นทีมที่สองที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สองครั้งครับและเป็นทีมแรกที่คว้าทริปเปิลแชมป์สองฤดูกาลติดต่อกันอีกด้วยและนี่คือเรื่องราวของเป๊ป กวาดิโอลาและแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทริปเปิลแชมป์สองปีติดต่อกัน สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามดูบอลคลับนิวส์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ